รับก็พอสำหรับมีดสแตนเลสเช่นเดียวกัน เราไม่ต้องไปวนกับปากครกรูดเบาๆเห็นไหมครับเราเอาไปถูกับปากโอ่งมั่งปากครกมั่งมันก็ไม่คมครับคุณท่าน ใส่เข้าไปรูดเบาๆมีดใหญ่เช่นเดียวกันเห็นไหมครับเราไม่ต้องเอาน้ำหยอดนะพ่อนะ ถ้าเราเอาน้ำหยอดมันเป็นกากเพชรตัวนี้เป็นคาร์ไบแท้แน่นอนครับรูดเบาๆมันก็คม อย่างตัวใหม่ๆนี่ผมสามารถลองให้ดูได้เลยพี่ นะมันจะกัดเนื้อมีดออกมาเป็นผงแล้วมันคม มันกินพร้อมๆกันทั้งสองข้างแล้วคมมากสแตนเลสเหมือนกัน เล็กๆบางๆครับไม่ต้องไปวนกับปากครกกรรไกรพี่ทางขามันออกได้เลยนะใส่เข้าไปที่คมกรรไกรเห็นไหมครับออกมาเป็นผงกรรไกรเลยครับ เนี่ยเข้าดีคมดีมากฟันไม้ผ่าเฟินมีดเล็กมีดใหญ่ใส่เข้าไปรูดเบาๆจอบขุดดินใบตัดหญ้าพี่ใส่เข้าไปมีดโค้งๆนี่ใส่เข้าไปพี่ รูดตามโค้งตามงอเห็นไหมพี่สาวในราคาร้อยเดียวซื้อไว้ได้ใช้ที่บ้านติดครัวบ้านครัวเรือนไว้ของแท้แน่นอนพี่ดีทุกตัวเหมือนกันทุกอัน หมดไม่มีพี่โอกาสหน้าฟ้าใหม่ไม่ได้มายืนลดราคาอยู่แบบนี้แน่นอนเห็นไหมพี่บางทีเราไปซื้อกันมันลื่นนะพี่นะที่เราเคยซื้อกันทั่วไปไหมราคาถูกๆยี่สิบสามสิบบาทแล้วมันจะลื่นๆตัวนี้มันไม่ลื่นนะพี่นะ ดึงแล้วมันออกมาเป็นผงเหล็กเศษมีดเลยพี่สาวเข้าดีคมมากสแตนเลสบ้านเรา เล็กๆบางๆนี่ออกมาเป็นเส้นเลยพี่ออกมาเป็นผงๆแบบนี้เลยฟันไม้ผ่าฟืนไม่ขาดไม่คมรูดเบาๆนะสับไก่สับปลาเช่นเดียวกัน ลงไร่ลงนาครับพี่ฟันไม้ผ่าฟืนรูดเบาๆมันก็คมไม่ต้องไปออกแรงกันเยอะเอาทั้งตัวไหมพี่สาว ซื้อไว้ได้ใช้นะพี่นะปกติถ้าเราลงครัวเรือนทำกับข้าวเนี่ยเห็นไหม เราจะเอาไปวนกับปากคกมั่งปากโอ่งมั่งอยู่แบบนี้เห็นไหมเสียงดังเหมือนหนังจีนรบกันเลยพี่เวลารับมีดไม่ต้องไปกลัวพี่ใส่เข้าไปรูดแค่สองเที่ยวแล้วคมมาก นะครับนะ นั่นแหละพี่ดีกว่าซื้อหวยต้องไปนั่งลุ้นอีกตัวนี้ซื้อไว้ได้ใช้ไม่ต้องไปลุ้นนะพี่นะเอาไว้ไปรับมีดร้อยเดียวเท่าๆกันกับหวยใบหนึ่งนั่นแหละพี่ เอาไว้ไปฝนมีดซับกรรไกรใบตัดหญ้าได้เลยพี่มีดเล็กมีดใหญ่ รับมีดหนามีดบางรับมีดโต้มีดพร้ามีดบังตอมีดขอมีดดาหญ้า ฝับพอก่อนครับ ร้อยบาทเนี่ยเวลาเราดึงนะดึงแค่รอบเดียวแล้วคมมากใส่เข้าไปนี่ครับช่องนี้เลย เห็นไหมกินเนื้อเหล็กแรงกว่ากันแต่ปกติถ้าเราใช้งานดึงขนาดนี้ ออกมาเป็นผงเหมือนกันนี่เก็บละเอียดได้มีช่องหยาบช่องละเอียดมีช่องกรรไกรให้เรารับปอกฟักปอกแฟงปอกผลไม้มีมีดปอกให้พร้อมนะครับนะในราคาสองร้อยบาทตัวใหญ่ที่ทรงใหญ่
ใช้ได้นานไหม
สองปีสามปีเป็นคาใบแท้ นะครับนะสะดวกสบายมันไม่ใช่เหล็กกล้าถูเหล็กนะพี่นะ มันไม่เหมือนทั่วไปแน่นอนถ้าพี่ไปซื้ออะไรยี่สิบบาทไปดึงแล้วมันลื่นแกรกลื่นแกรกมันไม่คม มันต้องกัดเนื้อเหล็กออกมาเป็นผงขนาดนี้เลยมันถึงจะคมสะดวกสบายมากไม่ต้องไปวนกับปากคกปากโอ่ง ได้ครับปากได้นะ เพิ่มกันอีกร้อยหนึ่งไม่เป็นไรนะ ซื้อของดีไม่ได้ใช้เพราะคนนะปกติเราไปซื้อกันมันจะไม่ออกมาเป็นผงให้เราเห็น
ไอ้ตัวนี้รับไอ้นี่ตะไบ
ครับผมอันนี้รับหยาบรับหยาบนี่คือว่าแต่งคมหมด เนี่ยเห็นไหมครับออกมาเป็นเส้นเป็นเกลียวก็มีนะตัวนี้เก็บละเอียด ตัวนี้รับกรรไกรตัวนี้ปอกฟักปอกแฟงปอกแอปเปิลปอกมะม่วงปอกสาลี่ได้เลยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นมีดขอบมีดปอกมีดซอยก็มีแต่ว่ามันหมดไปแล้วผมไม่ได้ขายแล้วที่ศูนย์มะละกอนะครับนะใช่ไหม <laughs> ไม่ว่าจะเป็นมีดปอกมีดซอยผมพูดบ่อยแล้วนะ